You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็ กลับสวัสดียังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตออนไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผมและ Hiano ก็อยู่กับเว็บ uplay789 เป็นเว็บเดิมเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็น ประจำนะครับผมและตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของ Lucky Time ในรอบ 14 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 2 โมงนั่นเองนะครับผมก็ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับจะมาใช้เทคนิคการซื้อฟรีสปินนะครับผม ก็อยู่กับเกม Mastery หรือว่าเรียกสั้นๆว่า ฟาโรห์ กันแล้วกันภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออก ก็บอกไว้ก่อนครับเทคนิคนี้มันไม่ 100% นะครับผมการลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม ไป จะรอดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลุยกันเลย ทุน 236 บาทนะฮะ โอเคครับอุ่นเครื่องกันก่อนนะครับผม มันจะได้เข้าสู่ ไป warm เขาเรียกว่า warm มันต้องมีการ warm นะครับ ก็เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากเข้ากลุ่ม Lucky Time ของเฮียเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม โอเคไหลอยู่นะครับไหลอยู่นะ เริ่มเงียบแล้ววะ โอเค ก็โอเคครับเข้าสู่ scatter 2ตัวนะไปหมายแรกนะครับ หมายแรกของเรา ผมอยากให้มันเข้าสัก ถ้าเข้า5ตัวนี่รู้สึกว่า scatter จะสูงสุดที่19นะครับถ้าเข้า6ตัว scatter เอ้ยไม่ใช่ free game จะสูงสุดที่23นะ ประมาณนี้นะมา5ตัวมา5ตัว นี่ครับสูงสุดที่19ตัวนะเดี๋ยวผมก็เลือกที่12คูณ5ก็แล้วกันนะครับผมกลางๆนะ เพราะว่าเราอาจจะเปิดมาเราอาจจะแตกเลยก็ได้นะมันคูณ5ใครจะรู้ใช่ไหมล่ะ <laughs> โอเคผมบอกแล้วไง เคแถว2ไม่เข้า โอ้โหเงียบจัดๆเกมนี้ถ้า scatter เข้ามาอีก3ตัวเราจะได้ฟรีในฟรีเพิ่มเป็นอีก5รอบนะครับโอ้โหดู เต็มแผงเลยคนดู154บาท กำไรแล้วนะครับ ไม้แรกก็เอาเลยครับ เหลืออีก8รอบ ไม่โอ้โหอย่าบอกนะไม่ใช่ว่า8รอบนี้มึงว่าวทุกไม้เลยทุกรอบเลย ว่าวไป3แล้ว4แล้วเพื่อนไม่ทำแบบนี้กับเราดิ6เพื่อน เฮ้ยเอาหน่อยเร็วเอาหน่อย เด็ดเค8รอบมันว่าวหมดเลยครับคนดู ขึ้นเลยผมนี่ยืนขึ้นเลย โอเคไม่เป็นไรไม่ขาดทุนก็ดีแล้วครับ ไปต่อโอ้โหเข้าสู่อีกแล้ว scatter 3ตัว ไปครับไปครับไปไม้2เลยไม้2บึบ ก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่า ของพวกนี้มันไม่มี 100% นะครับผม ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมสุ่มที่25วิก็แล้วกัน25วิแล้วกดสุ่มเลยนะ25ไป25วินี่คือเทคนิคผมนะ โอ้โหฟรีรอบฟรี15ตัวคูณ15ไปเลย โอ้ยตัวคูณสูงสุดโอ้ตัวคูณ5เหรอ เฮ้ยตัวคูณมันสูงสุด10เหรอ ได้มาตัวคูณ5หมุนฟรี15รอบถือว่าโอเคสุ่มรอบนี้เสกไปดิไม่เสกเป็นคิว <laughs> โอ้โหบ้าว่ะคุณดู โอ้โหถ้ารอบนี้โดนนี่ หัวเสียเลยนะผมเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอเคได้ A เปลี่ยนเป็น K เด้งเป็น J อีกแล้ว โอเค โอ้โห คนดู โอเคได้ K อยู่โอเคครับโอ้ได้มา สวย ผมว่าไม่น่าจะขาดนะ รอบนี้ไม่น่าจะขาดนะไม้นี้ ว้าววะ โอเคได้10 K แถวโอเคแถว3ลุ้นไม่ได้แล้ววะ โอ้โห เอโอ้โหได้ไม้ค่อยเอแถวแรก เออสวย โอเค ไม่ขาดครับได้กำไรด้วย ไหลไปดิลูกไหลไป ไหลไปสวยไหลไปเลยไหลไป โอ้โห มาอีกแล้วมาอีกแล้วไม้ที่2ก็มีกำไรอีกแล้วถึงไม่เยอะก็ดีกว่าไม่มีนะครับผม กำไรไม่เยอะดีกว่าไม่มีกำไรนะครับ กำไรประมาณ138 บาทนะครับผมการหมุน45 รอบนะ ไปต่อครับ อย่าไปหยองครับอย่าไปหยองเดี๋ยวขึ้นเบสเลยนะ ลองเบส3 บาทดิ เป็นยังไงวะ ที่ผมกล้ากดเพราะว่า ผมเกินทุนผมมาเยอะแล้วนะผมก็เลยกล้าเสี่ยงกดนะถ้า เรายังไม่เกินทุนหรือว่ายังอยู่ในทุนหรือว่ายังขาดทุนอยู่อย่าเสี่ยงนะครับโอ้เสกเป็นเจสวย เสก ไม้กางเขนทองคำ81 บาทสวยงาม โอ้โห วายเข้าแต่ไม่ได้อะไรวะเสียดายสัสๆเลยอะ โอเคลูกเค เป็นโอ้โหเป็นเจอีกแล้วเจนี่ ได้ว่ะอะไรวะแถวแรก โอเคแมงเขนคิว โอเคเอยังไหลอยู่ครับยังไหลอยู่โอ้โห scatter 2 ตัว มึงเอาไงเอาไงกด bet 3 บาทเลยแล้วกันนะครับผม ไป อย่าไปหยองที่แรกว่าจะเอา2 บาทผมว่าไหนๆมันก็มาแล้วเรายังเกินทุนอยู่นะก็เลยจัด3 บาทไปเลยนะ ไปครับ10 คูณ 5นะ หมุนฟรีที่10 รอบตัวคูณเริ่มต้นที่5นะครับไป โอ้โหรอบแรกผมแบบรอบแรกผมชอบว่าวตลอดเลยสังเกตปะเสก เสกเป็นเคด้วยเสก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 สรรปันพี่ไม้ เสกโอ้โหมาเสก มันมาเสกคนละที่กับเราอ่ะมัน มาเสก3แถวหลังอ่ะมันไม่เสก3แถวหน้าวะ โอเค รางวัลก้อนโต75 บาทนี่ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะตอนนี้ เหลืออีก6รอบหมุนนะตัวคูณอยู่ที่คูณ7นะครับ โอ้โหเงียบว่ะดูเงียบอีกแล้ว เงียบอีกแล้ว เงียบ โอ้ยเอาแล้วงามไส้แล้ว ผมซื้อเบส3 บาททีไรแม่งเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะ ขาดแล้ว <laughs> ไม่รอดนะครับรอบนี้ขาดทุนไปประมาณ150ผมว่ากลับไปหาเบส2 บาทเราไป ลุยนะครับที่เบส2 บาทโอ้4ตัวแล้วลุ้นตัวที่5ตัวที่6นะครับ โอ้ตัวที่5มาแล้วถ้าตัวที่6นี่น่าจะสูงสุดที่23รอบนะสำหรับการหมุนฟรีนะแต่ว่าผมไม่เลือกหรอก หมุนเยอะไม่ใช่ว่าจะดีนะครับรอบฟรี ไปดีกว่า รอบหมุน14ตัวคูณเริ่มต้นที่คูณ5นะครับ ลูกกระตามาแล้วน่ะ เจอีกแล้วถ้ามันเปลี่ยนเป็นเสกโอ้โหเสกเป็นงูไม่เสกเป็นเควะ มันแบบมันเสก <laughs> ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีวะ โอ้โหเอสวย ไม้คุ้ยไปดี ลูก10ไปดีไหลไปเจแถว2 JK ไปดีมาดีมาดีมาดีครับแขวนทองคำ โอ้โห99รางวัลเมกะ ลูกเอสวยเปลี่ยนเป็นงามๆหน่อยลูกพ่อดวงตาของฉันมันมืดมิดเรียบร้อยลูกคิว <laughs> ผมจะหัวเราะหรือผมจะเสียใจดีครับ โอ้เหลือ4รอบ ลูกตามา อย่าขาดรอบนี้อย่าขาดนะขอร้องอย่าขาด อย่าขาดเลยหัวหน้า ช่วยกันช่วยกันนะเหลือ3รอบหมุนโอ้โหเสกอีกแล้ว มันเสกแบบเนี้ยให้มันน่ารักเนึง กางเขนทองคำโอ้โหเงียบกริบ มาอีก2รอบสุดท้ายครับลูกตาไปเปลี่ยนเป็น คิวอีกแล้วทำไมมัน เป็นอะไรกับคิวนักหนาวะ รอบสุดท้ายครับ โอ้โหแม่งเอ้ยจบแล้ว แม่งเอ้ยได้กำไร20โอเค แม่งรู้สึกว่า มันจะ ลุ้นไม่ขึ้นแล้วนะครับคนดู ก็โอเคครับ ก็พอมีกำไรมาประมาณ100นะไม่เสี่ยงสู้ต่อดีกว่านะเดี๋ยวมันจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับก็ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วชอบเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆจะแจ้งเตือนนะก็เดี๋ยวคลิปเทคนิคแบบนี้จะมีมาเรื่อยๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย